สวัสดีครับ วันนี้ เราอยู่ช่องตามกันเที่ยว Let's Go นะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวกันที่ตลาดน้ำ4ภาคพัทยานะครับ เดี๋ยวเราดูข้างในว่ามีอะไรกัน
ไปค่ะไปเดินเล่นกัน
ไปไปไปเลยปะ
ไปเดินข้างในกัน ที่นี่มีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากเลยนะ ทัวร์ลง เนื้อจระเข้ย่างนะคะ เสื้อ ช้างบ็อกซิ่งด้วย <laughs>
ช้างอย่างเอาอ่ะ
มีทั้งเรือพายแล้วก็ เรือยนต์นะคะ นักท่องเที่ยวคนไหนชอบนั่งเรือชม ตลาดน้ำก็ มากันได้
เราเดินเล่นกันจนเพลินเลยค่ะ ได้เวลาไปเช็คอินที่โรงแรมกันแล้ว โรงแรมที่เราพักกันทริปนี้ก็คือ Olive Tree Hotel นั่นเองค่ะ ทางโรงแรมจัดให้เราพักกันที่ชั้น 6 ค่ะ ห้อง 612 ตามไปดูภายในห้องด้วยกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาภายในห้อง ห้องกว้างกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ มีเตียงขนาด 5 ฟุตและชุดรับแขกพร้อมระเบียงด้วย เราได้ห้องมุมที่ไม่ติดกับวิวของโรงแรมอื่นนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลย
ห้องนี้เราได้วิวดีเลยนะคะ เห็นทะเลเลย ถ้าใครดูดีๆนะ นู่น เห็นทะเลด้วย เราได้ห้องมุมของตึกนะคะ วิวดี ห้องนี้ห้อง 612 นะคะ โรงแรมโอลิฟที เรามาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องน้ำกว้างอยู่นะ เป็นแบบ shower นะคะ มีไดร์เป่าผม อ่างล้างหน้า มีสบู่แชมพู มีแปรงสีฟันให้ด้วยนะ สำหรับใครที่ลืมแปรงสีฟันมา ถือว่าที่นี่ดีมากเลยนะคะ ราคาน่ารักมาก เราจองมาในราคา 999 บาท พร้อมอาหารเช้านะ ตู้เย็นมีน้ำให้2ขวดนะคะ มีการต้มน้ำ ก็ทีวีอยู่ตรงนี้ นี่คือตู้เสื้อผ้า มีไม้แขวนเสื้อ เซฟ ตู้เซฟนะคะ ครบครันเลยนะ
ที่สระว่ายน้ำของโรงแรมนี้มีสไลเดอร์ด้วยนะคะ และระบบจากุซซี่เสียดายที่ไม่ได้เล่น เพราะเราจะต้องไปคอนเสิร์ตกัน ก่อนจะไปที่งานเรามาแวะเติมพลังกันก่อนนะคะ ที่ร้านปัญญาพัทยา อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปงานนี่เอง เมนูที่ห้ามพลาดในการสั่งนั่นก็คือข้าวผัดปู มีข้าวผัดแล้วก็ต้องมีเมนูต้มๆ แกงส้มชะอมกุ้งนั่นเองค่ะ มีเมนูต้มแล้วก็ต้องมีเมนูผัด ผัดฉ่าทะเลค่ะ
โอ้ดูชะอมเขาเบ้อเร่อเลยอะ
อืม
ที่ร้านให้จานใหญ่และให้เยอะมากเลยค่ะ รสชาติดี
โอ้โห
กุ้งไม่ใช่น้อย กุ้งไม่ใช่เล็กๆนะ
คุ้มฮะร้านนี้ สมราคา
อ่ะ
อยู่ด้วย
เป็นไงคะเข้มข้น
อร่อย
แล้วดูข้าวผัดปูมาค่ะนี่จานกลางแล้วเนี่ย
มีจานกลางครับ โอ้โหเนี่ย
โอ้ปูเน้น
อ่า โอ้ไม่ยั้งเลยนะเต็มชามไปหมดเลย อืม signature อืมอร่อย เติมแรงว่ะ อือหือ
ๆเป็น
อืม
อ่ะ
อืม ของสดมากอร่อย
เติมพลังกันอิ่มแล้ว ได้เวลาไปยังจุดหมายของทริปนี้นั่นก็คือคอนเสิร์ต FlexaAquaFest นั่นเองค่ะ คอนเสิร์ตนี้สนุกมากเลยค่ะ คืนนี้เราขอตัวไปนอนกันก่อนนะ
Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยานะ เป็นวันที่2แล้ว วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตามเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ
เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าของโรงแรม เรามาดูกันว่ามีอะไรทานกันมั่ง เรามาเริ่มกันที่เมนูข้าวค่ะ ที่นี่มีข้าวสวยและข้าวผัดให้เราได้เลือกทานกัน ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวต้มค่ะ รสชาติดีทีเดียว หรือถ้าใครชอบซดน้ำร้อนๆ มีซุปกระดูกหมูให้ได้ชิมกันค่ะ เรามาดูกับข้าวกันบ้างค่ะ มีผัดผักรวมและแกงเขียวหวาน และก็ยังมีผัดหมี่ให้เราได้เลือกทานกันค่ะ ที่ขาดไม่ได้ของบุฟเฟ่อาหารเช้าก็คือไส้กรอกและแฮม ไข่ดาวนั่นเอง ได้เวลาเช็คเอาท์ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
เราจะเดินไปไหนกันคะเนี่ย
อ๋อไปหาดลับครับ
หาดลับที่ไหนคะเนี่ย
หาดลับอยู่ อ๋อหาดจอมเทียน
ซอยนาเกลือ18 นะคะ
นาเกลือ 18
เราจะไปตามหาซาชิมิกัน
ล่ะไม่รู้เจอเปล่าเห็นบอกปิดไปหลายร้านแล้วด้วย
ไม่รู้ ว่าวันนี้จะมีซาชิมิให้เรากินไหม
เออ
ไปค่ะตามไปดูกัน หอยจอบ
เท่าไหร่200
โอ้คนมาเล่นน้ำกันเต็มเลยนะคะเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง ฮะ
ไม่ร้อนกันหรือไงวะ
อาจจะไม่ร้อนก็ได้แหมบางแสนคนก็เล่นกันทั้งวี่ทั้งวัน ที่หาดลับเราซื้อยำหอยนางรมนะคะ กุ้งดองซีอิ๊วแล้วก็เอ็นหอยจอบ เดี๋ยวมาชิมกันนักชิมคือ คุณชาญชัยนะคะ
เดี๋ยวลองดู ลองชิมเปล่าๆก่อนนะ
น้ำจิ้มเขาก็มี
ชิมเปล่าๆดูก่อน
เป็นไงคะ
อืมอร่อย นวลนวลนัวนัว กลิ่นทะเลทะเลหน่อยอืม
อืม
อืม
ต่อไปถ้าจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
จุ่มน้ำจิ้มก็จุ่มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจุ่ม
อืม
เอาไหม
สองคำอ่ะ
อะไร
อร่อย
มันหวานหวานใช่ไหม
อืมใช่นัวนัวกรอบ อืม
อือหือ
อืม ของก็สดจริง ละลายเลย
กินอาหารทะเลกับบรรยากาศ
ก็
แบบนี้นะคะ
อิ่มแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Space inspirium นะครับ จะเป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับอวกาศนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าข้างในนั้นมีอะไร น่าสนใจแค่ไหนครับ ตามผมมาเลยนะครับผม
มาซื้อตั๋วกันค่ะ
นี่ครับ ซื้อตั๋ว100 บาทก็จะได้เป็น wristband มาทำกิจกรรมได้3อันนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นสแกนนี่เข้าไป ด้านในนะครับทำได้3นี่ต่อ1ท่านนะครับทำได้3ครั้ง ไปดู
ได้ 3กิจกรรมภายใน
ภายใน1วัน
ไปค่ะ สแกนค่ะ
พร้อมยัง
เอาพร้อมแล้ว
เข้าไปชมภายในกันค่ะ
ไปค่ะ
เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องแรงโน้มถ่วงกันค่ะ
ก้อนไหนหนักกว่ากัน เออ ก้อนไหนหนักกว่ากัน
อันนี้หนักกว่า
ทางขวาหนักกว่า
ง่ายๆเลยอ่ะ อันเนี้ยทำไมถึงหนักกว่ารู้ป่ะเพราะอันเนี้ยเขาปูนเยอะกว่า
อืม
อันเนี้ยปูนน้อยกว่า
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
มันก็เลยหนัก ใช่ป่ะ
มันพูดถึงแรงโน้มถ่วงของโลก
อ๋อ
Goldilocks Zone หรือเขตอาศัยได้ โลกเราน่าจะเป็นเขตที่อาศัยได้นะคะ เป็นพื้นที่รอบดาวฤกษ์ที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิต ซึ่งเขตที่อาศัยอยู่ได้มีอยู่ประมาณ 4-5 ระบบสุริยะ เราอยู่ ระบบสุริยะจักรวาลนะ
ประวัติการประยุกต์ทางดาราศาสตร์มีให้เราศึกษากันมากมายเลยค่ะ
เซอร์ไอแซค นิวตัน เขา ทำการทดลองเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลก
อ๋อ
รู้ไหมว่าทำไมเขาถึงทำการทดลอง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาไปนั่งอยู่ใต้ต้นแอปเปิลแล้วต้นแอปเปิลมันหล่นใส่ แล้วลูกแอปเปิลมันหล่นใส่หัวเขา
แล้ว
เขาจึงรู้ว่าโลกเนี่ยมันมีแรงโน้มถ่วง
นี่จริงเหรอวะ
ไม่งั้นแอปเปิลมันก็ลอยออกไปในอวกาศ
แน่นอนอ่ะ เออ เปลี่ยนเป็นลูกลำไยได้ไหมลำไย
ได้แต่ว่ามันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่
<laughs>
มันเจ็บไงเขาก็เลยแบบค้นพบไง เออแอปเปิลหล่นใส่หัวเขา
เรามาสำรวจชุดของนักบินอวกาศกันค่ะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องจรวดและกระสวยอวกาศ มีให้เราได้ศึกษากันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราไปต่อในโซนถัดไปกันค่ะ โซนต่อมา โซนนี้จัดแสดงการใช้ชีวิตของนักบินอวกาศ ในสถานีอวกาศนานาชาติค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่านักบินอวกาศใช้ชีวิตกันอย่างไรบ้าง สำหรับเด็กๆที่มีความฝันอยากเป็นนักบินอวกาศ ที่นี่ก็มีเครื่องจำลองให้ได้ลองเดินบนดาวอังคารกันด้วยนะคะ ที่นี่ยังมีคาเฟ่ให้เราได้นั่งพักกันด้วยนะคะ สำหรับใครที่เดินมาเหนื่อยๆ เรามาดูแบบจำลองการใช้ชีวิตของนักบินอวกาศในสถานีอวกาศกันนะคะ ในสถานีอวกาศ มนุษย์อวกาศสามารถแต่งตัวได้ตามสบายแบบเดียวกันกับที่อยู่บนพื้นโลกเลยค่ะ ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเพื่อให้เป็นมนุษย์อวกาศได้นั้น จะต้องผ่านการทดสอบและการฝึกฝนอย่างหนักหน่วงเลย เพื่อให้ร่างกายคุ้นชินกับสภาวะรุนแรงต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะการฝึกให้ร่างกายชินกับสภาวะไร้น้ำหนัก กิจวัตรประจำวันของมนุษย์อวกาศก็เหมือนกับคนที่อยู่บนโลกก็คือ การพักผ่อน การกินอาหาร การเข้าห้องน้ำ แต่จะมีความพิเศษที่แตกต่างจากคนบนโลกโดยปกติ เช่น การทำความสะอาดร่างกายต้องทำด้วยการฉีดน้ำและเช็ดตัว โดยใช้สบู่จากแท่งจ่ายคล้ายหลอดยาสีฟัน ใช้น้ำยาสระผมแบบไม่ต้องล้างน้ำ หรือใช้ยาสีฟันแบบกลืนได้เลยเพื่อเป็นการประหยัดน้ำนั่นเอง อาหารของนักบินอวกาศมักจะเป็นอาหารแช่แข็ง หรืออาหารแช่เย็น หรือไม่ก็อาหารกระป๋อง มนุษย์อวกาศเป็นคนเตรียมเมนูก่อนที่จะขึ้นบินไปยังสถานีอวกาศเอง มนุษย์อวกาศแต่ละคนต้องใช้เวลาในการออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อป้องกันผลกระทบจากสภาวะไร้น้ำหนัก ในส่วนของการนอนนั้นใช้ถุงนอนติดตั้งตามพื้นที่ว่างบนผนัง หรือนอนบนเตียงโดยมีสายรัดร่างกายไว้ เพื่อไม่ให้ร่องรอยไปกระแทกสิ่งของหรืออุปกรณ์ภายในสถานีอวกาศนั่นเอง
นะคะสำหรับใครอยากเป็นนักบินอวกาศในสถานีอวกาศนานาชาติจะต้อง จบปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์ ชีวภาพ กายภาพ หรือคณิตศาสตร์ ประสบการณ์ในการทำงานสายเกี่ยวข้องที่จบมาอย่างน้อย 3 ปี ต้องมีชั่วโมงบินเครื่องบินเจ็ตอย่างน้อย 1,000 ชั่วโมง
โอ้ ต้องขี่เครื่องบินเป็นอะ
โอ้ มีหลายอย่างเลยเนี่ย ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะต้องเป็น นักบิน และก็ต้องเป็นวิศวกรด้วย ถึงจะเป็นนักบินอวกาศได้
อืม ต้องเป็นขับเครื่องบินได้แล้วก็ต้องมีจบวิศวะอีก สองสองกระทบ
หลายๆอย่าง
อืม
การเป็นนักบินอวกาศไม่ง่ายเลยทีเดียว อยากเป็นนักบินอวกาศนะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ